เอานี้เชิญแขกรับเชิญเลยดีกว่าครับกับคุณม่อน
นี่น้องอันเอาเก้าอี้มาให้ผู้ชายหน่อยเร็ว
น้องอันเก้าอี้ให้หน่อย
น้องอันเอาเก้าอี้มาให้ผู้ชายหน่อย
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวนั่งนี่เลยครับ
บ้าบอ
ไม่ได้ค่ะ ต้องมานั่งตรงนี้นะคะน้อง
อ๋อ
เราไม่ได้ขายเกงใน
เออโทษครับ ก็บอกว่ามันมีแลบๆมาก็จะไปโชว์นิดนึงไง
น้องปวดเมื่อยตรงไหนไหมคะ
อันนี้ อันนี้น้องจะขายพระเอกขายขำตลอดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอออาจจะมึนเล็กน้อยมึนคือกัน
โอ้ แล้วสูงอยู่แล้วนั่งเก้าอี้สูงด้วย
ฝาก
เออ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผม
เอาเนื้อขอบคุณครับ
อ่ะ
เออ
ทักทายทักทายแฟนผู้ชมบ้าน เอส พี แสงทองหน่อย
สวัสดี บ้านในปีแสงทองด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
วันนี้น้องม่อนจะร้องเพลงให้ฟังครับ
อ่ะอ่ะ
โชว์โชว์เสียง
แก้มือเหรอแก้มือวันนั้น
แก้มือวันนั้นด้วย
เออผมไปฝึกมาแล้วฝึกมาเป็นแบบ ตั้งแต่วันนั้นผมไปฝึกมาเลยนะ
เออเออ
ตั้งแต่วันวันนั้นใครที่เข้ากลุ่มปิดก็จะเห็นการร้องเพลงของ
เออ มีมีใครอยู่ในเนี้ยในไลฟ์อ่ะ
ครับ
<laughs> อยู่ในกลุ่มปิดวันนั้นบ้างขอขอเสียงหน่อย
โอ้มีอยู่ครับมีอยู่
นี
มีอยู่ครับ
่กรี๊ดกรี๊ดแหละอ่ะกรี๊ดกรี๊ดน้องมนต์ของพี่โอ้ยเนาะ ของเจ้าละล่ะ
คือต้องบอกว่าบ้านบ้านเรานี่น่ารักมากเขาก็ถามบ่อยว่ามาเตะบอลน้องม่อนมาอีกเมื่อไหร่ก็เลยบอ
เออ
อืม
กว่าเดี๋ยวจะมาร่วมกิจกรรมอีกบ่อยๆนะครับวันนี้ถือว่าได้มาร่วมถือว่ามอบสิ่งดีกับทุกคน
ใช่ครับผม
ก็ก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราได้มาร่วมงานกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่สำคัญมากคือเรื่องนี้ที่ว่าเราจะไม่มาพูดเปล่าๆวันนี้จะให้เอากลับบ้านไปลองใช้ด้วย
โอ้ยขอบคุณครับ
แล้วครั้งหน้ามาให้พี่พูดสรรพคุณเอาแบบเรื่องจริงมาคุยกัน
เรื่องจริงเลยอันนี้อันนี้คือครีมทาผิว
ครีมทาผิวค่ะเป็นโลชั่นกันแดดน้ำหอม
ฟังหน้าได้
อืม
เดี๋ยววันนี้ให้ คุณม่อนลอง
เดี๋ยวลอง
ม่อนลองลองทำอย่างเงี้ยดูทำทำอย่างเงี้ยดูอ่ะเอาให้
เนี่ย
เอฟ ซี ได้ดูมือสองข้างก่อน
เอามือสองข้าง
นะคะ มือสองข้างก่อนให้คุณซันทาทาให้อ่ะทาข้างนั้นก็ได้ให้คุณซันทาทาให้
เห็นไหมครับ ทาแล้วซึม
ทาข้างเดียวก่อนนะ
ทาแล้วซึมเลยป่ะเนี่ย
ทาแล้วซึม
เอาเอาเอาแขนข้างนั้นมาก็ได้
เออ
ทาแล้วซึมเลย
อ่าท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 าแล้วเออซึมซึมเข้า
ทาแล้วมันมัน
เอา
เออ
ซึมไว
ข้างไหนก็ได้เลือกเอาเลย
อ่า
ข้างนี้เนี่ย
ข้างนี้เหรออืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วบีบนานเอ้ยบีบเยอะไปมันจะ
มันจะมันมันจะซึมนะถ้าทาไปอะ ทา
เนี่ยซึมเลยเนี่ย
โอ้โหคุณก็ทาเยอะเกิน
นี่ซึมเลยเนี่ยซึมซึมอยู่เนี่ย
บ้าพอหมายถึงว่าทาแล้วมันจะซึมในเนื้อ
อ๋อ ซึม
ไม่ร่างกายซึมอ่ะ
ทาปุ๊บซึมเลยอะ
ผมทาเยอะไปหน่อยโทษที
ฮะ
ฉันก็บอกแล้วว่าบีบเยอะไป
มันมันจะได้เห็นชัดเจนกลัวมันไม่เห็น
เราขยี้เราขยี้พี่เราขยี้เองก่อน
แต่ว่ามันอันนี้มันอันนี้ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเอาทาข้างเดียวก่อนนะคะให้แฟนคลับได้เห็น
อันนี้ผมทาข้างเดียวด้วย
อ่ะโอเค
นี่มัน มันบีบเยอะเกิน
แต่มันไม่ใช่บีบีพอกผิวนะคะแต่มันจะเป็นครีมบำรุงผิวอ่ะทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เลยเดี๋ยวมัน
ดู นี่ครับ นี่ครับ
บ้าบอ
นี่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 ก่อนไอ้นี่ก่อนทานี่หลังทาเห็นความแตกต่างกันชัดเจนเลยครับ
ไป ยัง
ก็คือดีมากอ่ะ
มันเกลี่ยก่อนพี่
อ๋อยังไม่เกลี่ยยังไม่เกลี่ย
อ่ะดูดิ ดูดิ ซึมเร็วมากไหม
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดีเอาดีดีเอา
อ๋อ
ซึมเร็ว
ดีดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดีเมื่อกี้
จริง คือเมื่อกี้เราทาที่กองไว้ใช่ไหม แต่พอเราทิ้งไว้มันซึมเลย
เฮ้ย เมื่อกี้พูดแป๊บเดียวเองซึมแล้ว เฮ้ย
ใช่
เมื่อกี้ยังขาวจั๊วอยู่เลยแบบ เฮ้ยซึมแล้ว
อ่ะ เอาขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ ให้ให้แฟน
อ่ะ
อ่ะ
คลับที่บ้านได้ดูนะคะว่า
นี่นี่นี่เป็นไงครับ
อ่ะ
ฝั่ง ฝั่งที่ทานะคะ ฝั่งนี้นะ อ่ะ คุณซันหยิบอันนี้มา
ไม่เมื่อกี้ผมยังเห็นแบบขาวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมันซึมตอนไหนไม่รู้
อ่ะ อันนี้อันนี้คือทานะครับอันนี้คือทาฝั่งนู้นคือยังไม่ได้ทา
อืมเฮ้ย
เอาขวาท่านผู้ชมนี่คือทาแล้ว อันนี้อันนู้นยังไม่ได้ทานะครับ
อ่า ทุกคน
อืม
ซึ่งมือผมก็จะอันนี้หน่อยนะ
เอาแบบชัดเจนไปเลยนะคะทุกคน
อ่า อันนี้เป็นโลชั่นน้องโตเกียวนะครับ
ตัวนี้มันจะขาวขึ้นหนึ่งถึงสามระดับนะคะ
สุดยอด
อ่า
มันจะขาวขึ้นหนึ่งถึงสามระดับ ไม่ใช่ครีมพอกผิว แล้วก็ไม่วอกไม่ลอย แล้วไม่ทำให้รู้สึกว่าหลอกตา ทาแล้วมันจะซึมเข้าสู่แบบผิว
เฮ้ย
อย่างล้ำลึกเลย
ดี
กลิ่น
หอมมาก
จริงนะไม่ตอนตอนแรกนึกว่ามันจะติดขนแล้วเป็นเศษเศษนิดนึงอันนี้มันคือแบบไม่มีติดเลยนะ
หอมมันอ่อนด้วย
ไม่มีเลย
มันซึมเข้าไปเลย
ใช่ ไม่ ไม่ไม่มีติดขนแน่นอนนะคะ
ใช่
เวลาที่เราใส่เสื้อผ้า
อู้ซึมทะลุออกมานี่เลยเนี่ยมือ
ไม่ใช่นี่ไปไอ้
อ๋อ
<laughs>
อันนี้ที่
สักอาจารย์สักมา
ผมมันซึมซึมดีจริงทุกคนอันนี้
ไม่ติดไม่ติดขน
วันนี้
ไม่ติดเบาะนะคะ
วันนี้เราไลฟ์สองช่องสวัสดีช่องต่อต่อด้วย
ใช
อ๋อไม่พูดเล็กตัวก่อน
่ อืม
อันนี้ต่อต่ออ๋อไม่ใช่อันนี้ดู
อันนี้อันนี้ช่องช่องสีฟ้า